กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะ ก็ มีเกมใหม่มาแนะนำนะที่ผมแนะนำ teaser ไปนะตอนนี้เปิดใน store แคนาดาแล้วนะชื่อเกมว่า Marvel Future Revolution นะฮะ ซึ่งมันจะ co-op กับเพื่อนๆได้ด้วยนะแล้วก็มาถึงนี่ก็ไม่ต้องตั้งปุ่มเลยนะ มันก็ตั้งให้เองเลยนะผมก็ จะโหลดเล่นก็ store แคนาดานะฮะต่อ VPN store แคนาดานะผมเนาะ ใครที่ ใช้ สายฟรีเนาะ VPN ก็ใช้ Panda นะ เวลา จะเข้าเกมก็ เปิด VPN Panda ก่อนนะฮะพอเข้าเกมโหลด patch ก็ปิด VPN ได้ครับเพราะว่า Panda มันใช้ฟรีแค่1 ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็ เปิดแล้วครับเปิดจริงด้วยนะตอนแรกมีข่าวว่าจะเปิดวันที่29เนาะ ไปมาๆก็เลื่อนมาเป็นวันนี้นะผมเนาะไม่ต้องทดสอบครับเปิดจริงเลย store แคนาดานะผมPanda เลือก store แคนาดาด้วยอย่าลืมนะ เลือก store แคนาดาด้วย เปิด VPN ก่อนนะฮะว่ามันอยู่ได้ชั่วโมงเดียวของฟรีเปิด VPN พอเข้าเกมเสร็จมันจะดาวน์โหลดไฟล์ไหมแล้วก็ เราปิด VPN Panda ไปนะฮะ แล้วจะมี cutscene ต่างๆนานานะฮะตอนแรกผมเล่นตัวอีกตัวหนึ่งไปนะฮีโร่แล้วตอนนี้มันก็มาเป็น cutscene ของตัวนี้เนาะมันจะแนะนำหลายๆตัว แล้วก็กด skip ข้ามไปได้นะผมเนาะ มันค่อนข้างจะ ping หน่อยนะนี่แนะนำหลายตัวอยู่นะอันนี้ตัวที่3แล้ว มันค่อนข้างจะ ping หน่อยเพราะว่า store แคนาดา ping 200 กว่านะผม แต่ก็ยังเล่นได้นะ นี่ skill มีเยอะแยะมากมายนะ skill โอ้โหตัวนี้ผมโคตรชอบเลย Storm นะ เนี่ย โคตรเจ๋งนะตัวนี้ เห็นไหม แล้วจะมี cutscene นะฮะผมมาเรื่อยๆนะเราจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้เนาะกด skip ข้ามตรงขวามือได้นะฮะ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะแนะนำ gameplay คร่าวๆนะฮะ ระบบต่างๆแล้วก็ เราจะค่อยไปเล่นใน stream นะฮะ มีคำถามอะไรไปถามใน stream ได้นะฮะ จะได้เปิดระบบยาวๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมเนาะอันนี้สู้กับบอสนะฮะนี่ก็ใช้ทอร์นาโด อันนี้มีทอร์นาโดน้ำแข็งด้วยนะ นี่ฮะ อันนี้ warp เนาะ นี่ไงท่าไม่ตายผม ภาพสวยมากนะ Unreal Engine 4 นะฮะเปิด store แคนาดาวันนี้วันแรกด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะครับผม นี่ฮะพัฒนาด้วย Unreal Engine 4 นะภาพโคตรสวยหน้าคนนี่คือหน้าคนชัดๆเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นเกมนอกเกมในเซิร์ฟไหนก็ ติดตามช่องผมไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะจะมีแต่เกมมาให้เล่นนะทั้งข่าวสารเกมจะเอา teaser มาให้ดูด้วย แล้วเกมที่จะเข้ามาอย่างเกมนี้เมื่อวานผมก็ทำ teaser แล้วก็นำข่าวสารมาให้เนาะ ก็มาแนะนำกันก็วันนี้เปิดจริงแล้วนะฮะ นี่ไอรอนแมนมาช่วยนะผม เกมนี้มีระบบค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ สามารถ co-op กับเพื่อนๆได้มีระบบชุดอาวุธด้วยนะชุดเขาเรียกว่าชุดเลยนะ costume ด้วยนะผมเนาะ นี่ไอรอนแมนมาช่วยนะผม ชวาบโคตรสวย ไล่ตามไปตัวนี้เนาะ ไอตัวนี้เป็นตัววายร้ายตัวไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่หน้าแม่งแก่ใช่ไหม <laughs> เนี่ยหน้ามันเหี่ยวๆนะผม นี่ไอรอนแมนก็ไล่ล่าตามไปครับผม ทำมาดีมากครับเกมลิขสิทธิ์แท้ฟอร์มยักษ์เลยนะผม นี่แล้วก็กดไปนะผมปึ้ง เรียบร้อย กด skip ข้ามไปอันนี้เป็นของไอรอนแมนแล้วนะ ตูมโอ้โหดูท่า ป๊าบนะ ปืดเนี่ยไอรอนแมน อันนี้ warp หนีนะผม อันนี้พุ่งขึ้นข้างบน อันนี้พุ่งไปข้างหน้านะผม อันนี้ฮิว อ๋อสร้าง barrier เกาะ เฮ้ยไอรอนแมนตัวโคตรดีว่ะ นี่ถ้าไม่ตายเต็มแล้วกดเลยครับผม ปืดเนี่ยถ้าไม่ตายดูนะภาพโคตรสวยเกมทำดีมากนะฮะ <laughs> ขำไอ้ตัวนี้ว่ะ นะกด skip ข้ามไปเลยอ้าวสไปเดอร์แมนมาเนี่ย คือมาตอนแรกมันจะให้เล่นกับทุกตัวละครเลยนะ เนี่ยต่อไปก็เป็นของสไปเดอร์แมนนะ นี่ store แคนาดาค่อนข้าง ping นะเนี่ยผมเลือก ping น้อยที่สุดแล้วนะ250อันนี้ก็สู้เลยนะครับผมนี่ต่อไปก็กัปตันมาวิลนะครับผม ต่อยธรรมดาปล่อยแสงนะฮะ ท่านี้ล่ะ บึ้ม ตั้มเนี่ย ใส่มั่วไปหมดแล้วผมนี่ นี่ลูกเตะเพลิง อันนี้ดัดหนีมาได้นะนี่ ศัตรูมันโจมตีต่อเนื่องมากเลยนะผม นี่ระเบิดใส่ไปเลยครับผม นี่เราดัดหนีได้นะผมนี่ โอ้โหดูแทบมองแทบไม่ทันน่ะ ดูอะ skill มันอลังการมากครับผม มองแทบไม่ทันนะ เนี่ยโอ้ดูหน้าคนแบบดูดิ ละเอียดมากเลยอะ เหมือนในหนังเลยครับผม ข้าม cutscene ไปก่อนนะผม นี่ก็ได้เอาพลังงานนี่หนีมาแล้ว เล่นได้อยู่นะมันกระตุกนิดหน่อยนะ store แคนาดาเนาะ ping มันเยอะหน่อยนึง นี่ครับผม ไอตัวนี้นักเวทเนาะ ไอตัวนี้ก็เก่งนะผมนี่กดไปเลยครับผม ดูดิครับผม ฉาก cutscene โอ้โห มาตรึม เราข้ามไปก่อนดีกว่าดู gameplay กัปตันมาแล้วครับผม นี่ โดดทีบเข้าไป ปาไป skill ต่อเนื่องไป ตุ้มนะครับผม นี่ครับผม หลบได้นะกิ้งหลบ เนี่ยครับผมก็ใช้ท่า สังเกตดูมันจะมีฮิวของตัวเองด้วยเนาะ ตั้มนะครับผม เรียบร้อย ขออภัยด้วยนะมันเป็น store แคนาดาเนาะแต่เราอยากเล่นนะ เข้ามาเล่นแล้วก็ฟินมากนะภาพสวยมาก อ่ะดูต่อไปมันจะแนะนำตัวไหนอีกนะ มาแล้วครับผม อันนี้โลกิหรือเปล่า เห็นแต่หลัง ไม่ใช่นะตัวนี้ ใช่ป่ะ ไม่ต้องดูเนาะ เสียเวลาครับผม กด skip ข้ามไป แต่ถ้าใครเล่นดูกราฟิกก็ดีเหมือนกันนะภาพสวยดี จบแล้วเนี่ย มันให้เล่นตัวเด่นๆดังๆหลายตัวเลยนะผม มาตอนแรกนะฮะ นี่ก็1 เดือนผ่านไปนะฮะ เกมมันลื่นแต่เน็ตมัน ping เนาะเพราะเราต่อ VPN เนาะ อดใจไม่ไหวต้องมาเล่นก่อน สตาร์กนะสตาร์กน่าจะเป็นสตาร์ก นี่ก็มาที่ โอ้โหศูนย์รวมของเราเลยเหรอ ทอเข้ามาครับทอ โอ้โห เกมนี้แบบขนมาเต็มที่เลยนะฮะฮีโร่ ครบครันเลยนะผม อันนี้ในหนังก็จะเป็น มันกด skip ข้ามไม่ได้นะขออภัยด้วยในหนังมันก็จะเป็นอันนี้เนาะ ไอตัว ที่แบบเป็นตัวแข่งกับกัปตันนะ ที่มันใช้ไอตัวพีระมิดเพิ่มพลังอะเนาะ เฮ้ยทำไมมันกด skip ข้ามไม่ได้วะ นี่เหล่าดาฮีโร่ นี่ตอนแรกเล่นตัวนี้นะใส่หน้ากาก อะไรกาแล็กซี่กาแล็กซี่ไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้แล้ว นี่ให้เลือกนะผมจะเอาใคร กัปตันอเมริกาหรือจะเอากัปตันมาเวลสไปเดอร์แมนนะฮะ ตัวนี้ หรือจะเอาตัวนี้ไอรอนแมน ตัวนี้ แต่ผมว่าไอรอนแมนเนี่ยเล่นง่ายดี มี barrier ด้วย add hero ไปนะเล่นไอรอนแมนนะผม มันเล่นได้หลายตัวนะสร้างได้หลายตัว แต่ผมเอาไอรอนแมนเพราะค่อนข้างลองใช้ดูแล้วรู้สึกมันดีอยู่นะ มันมีโล่ barrier แล้วก็ยิงไกลยิงอะไรได้นะผม มาแล้วครับผม AIM นะฮะ เนี่ยฉาก cutscene ไอรอนแมนลุยแล้ว ตูบเขาให้นะฮะ ปัง มาเริ่มเล่นกันเลยครับผมตอนแรก cutscene เยอะไปหน่อยนะ นี่จรวดยิงฮะครบเครื่อง เดี๋ยวหน้าเหมือนสตาร์กไหม Unreal Engine 4 นะโคตรดีนะเกมนี้ ผมนึกว่าเล่น Play 4 อยู่นะ มันบอกให้เราลอยขึ้นมานะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงมุมกล้องนะฮะ นี่ มุมกล้อง หมุนได้รอบ360องศานะผมเนาะ ไป เหาะไปเลยนะผม เนี่ยกดเดิน quest มันจะไม่ไปเองนะเราต้องไปเองนะกดปุ๊บมันจะไม่ auto ให้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีใกล้จะถึงแล้ว40เมตรอะไรเงี้ยเนาะ นี่ถึงแล้ว ปล่อยพลังเลยนะครับผม ปล่อยจรวดนะผมนี่ค่อนข้างจะไปได้ไกล นี่เบ่งพลัง barrier เนี่ยใช้อันนี้เพิ่มพลังงานด้วยนะสีแดงๆ รอ cooldown skill ก็ได้ผมปล่อยจรวด พอเล่นจริงๆ skill ยังล็อกอยู่นะมีแค่ท่า2ท่าเอง ปื๊ดนะครับผม ตามนี้ มุมกล้องซ้ายขวานะอย่างนี้ นี่ฮะซ้ายขวา ไป กดลงได้นะกดลงตรงเนี้ยปึ๊บเนี่ยลงได้ ผมว่าห่อเท่กว่านะฮะ เป็นไง gameplay ภาพสวยมากนะน่าเล่นมากใครอยากเล่นก็ตามมาเลยครับผม เดี๋ยว stream ตอน1 ทุ่มด้วยกันนะผม นี่ท่าก็มีปื๊ดอย่างเงี้ยผม นี่ ปล่อยแสง โจมตี นี่มาตรงนี้ครับผม กดตรงนี้ โอเค แล้วมันให้ไปทำอะไรอีกนะ อ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะลงมา ฟึบนะกดตรงนี้ โอเคเสร็จแล้วนะฮะ ไปต่อ นี่ตรงนี้กดตรงนี้มันจะมีทางให้ไปนะผม ถ้าเราไม่รู้จะไปทางไหนนะผม นี่ นะมันจะนำทางนะผม ภาพสวยมากนะเล่นมาก จัดการต่อสู้นะผม ปล่อยจรวด มี skill ใหม่มาแล้วนะครับนี่ฮะ skill พุ่งชน หลบได้นะหลบได้ เนี่ยหลบปึ๊บเลื่อนหลบได้ เลเวล4แล้ว ตอนนี้ก็ เหมือนจะมาทำอะไรสักอย่างนะแบบหยุดการทำงานของเครื่องจักรพวกนี้นะผมเนาะ นี่ไปต่อนะผม จรวดก่อนเลยครับผม ใส่เข้าไปนะตรงๆ ปื๊ดเขาให้นะ โอ้โห ผมว่าเหาะขึ้นดีกว่าวะโจมตีง่ายกว่า เดี๋ยวรอท่าไม่ตายนะผม เรียบร้อยหุ่นยนต์พังแล้ว ไปต่อนะผม แหมภาพแสงสีเสียง สุดยอด เลื่อนขึ้นข้างบนฟลุป อ้าวเจอแล้วครับผมไอตัวนี้ตั้งแต่ title เลยนี่หว่า เสียงเดียวมันคุยนานไปหน่อย อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย ใช้ ulti ได้ครับผมใช้เลยครับผม ตูม สุดยอด เดี๋ยวเหาะขึ้นก่อน เลือดมันจะฮิวให้เองด้วยนะเลือดนะ สังเกตไหม พอเลือดเราลดมันจะฮิวให้นะผม เราหนีก็ได้หนีใช้ skill เอานะผมเนี่ย เพราะตอนนี้เรายังเบาอยู่ โอ้ศัตรูเลือดเยอะมาก ปูดยิงเข้าไปนะเจาะตรงๆเลย นี่มี skill ใหม่มาด้วยนะผม ล้างทั้งบาง ปล่อยจรวด บูดเข้าไปนะฮะเต็มๆยังไม่ตายอีกครับผม นี่ฮะมันน็อกแล้ว เสียบเข้าไปอีกนะปล่อยจรวด ถ้าใครไม่พอใจตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนตัวอื่นได้เนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนได้เล่นได้หลายตัวอยู่ แต่ก็ต้องเล่นใหม่นะ ชนะแล้วครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะคร่าวๆแบบนี้เลยนะไอรอนแมน ก็แนะนำคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะยาวนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ว่าผมจะมีเกมใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆอีกนะเกมนี้เดี๋ยวผม stream ตอนทุ่มนึงเปิดระบบยาวๆให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เดี๋ยวก็ต่อด้วย non stop นะ 3 ทุ่มครึ่ง ต้องเล่นนะเกมนี้บอกเลยต้องเล่นยักษ์ใหญ่มากเพียงแค่ดาวน์โหลดเกมมาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ไปโหลดVPN นะ Panda Free ใน Google มาแล้วก็เปิด VPN ก่อนนะฮะ แล้วก็เปิด Store แคนาดา พอเข้าเกมปุ๊บมันโหลดไฟล์ patch ก็ ไปปิดนะฮะ VPN ได้เลยเพราะว่ามันใช้ได้แค่1 ชั่วโมงเนาะถ้าเปิดตลอดไปมันก็ จะหมดเวลาเนาะ มันใช้ได้1 ชั่วโมงก็ไปปลดไปปิดนะปิด VPN แล้วก็ ดาวน์โหลดรอมันดาวน์โหลดประมาณ5 จิกครับผม ดาวน์โหลดค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ เอาละครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะยังไงต้องเล่นนะภาพนี้โคตรสวยเลยนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ